มาต่อใน episode ที่ 2 นะครับของเรื่อง ที่ว่า HR ในวันนี้จะต้องคิดและลงมือทำอะไรสัก 5 อย่าง ต่อเนื่องกันเลยครับ อย่างที่ 2 คือการคิดและลงมือทำอย่างจริงจังครับว่าจะทำอย่างไร เพื่อจะพัฒนาพนักงานของเราเนี่ยให้เป็นคนที่มี competency มีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมการงานที่มันเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของงาน สอดคล้องความต้องการขององค์กรมากขึ้นนะครับ แน่นอนมันไม่ใช่บทบาทของ HR อย่างเดียวนะครับมันเป็นบทบาทของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาด้วย ที่ต้องมาสนับสนุนการ พัฒนาบุคลากร เอาเข้าจริงๆแล้ว บทบาทหลักเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นบทบาทของบุคลากรที่เป็นผู้บังคับบัญชานั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาทำงานใกล้ชิดเนาะเขาจะต้องประเมิน เขาจะต้อง วางแผนการฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะถ้าสามารถวางแผนฝึกอบรมพัฒนาลูกน้องของเขาออกมาเป็นรายบุคคลที่เรียกว่า Individual Development Plan หรือ IDP ออกมาได้ก็จะดีมากเลยนะครับ แต่แน่นอนครับ HR ก็ต้องมีบทบาทในการสนับสนุน ในการ support เครื่องไม้เครื่องมือเทคนิควิธีการหรือแม้แต่การฝึกอบรม เพื่อให้บุคลากรที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะต้อง ไปพัฒนาบุคลากรอย่างไร ท่านจะได้ยินคุ้นๆคำหนึ่ง ซึ่งใน HR Company Podcast ก็จะมีพูดถึงไว้นะครับ คือแนวทางการพัฒนาบุคลากรแบบ 70 20 10 นะครับ ซึ่ง เราก็คงจะต้องรู้ว่าเราจะพัฒนาบุคลากรโดยใช้วิธีการฝึกอบรมอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดผลมากนะครับ แต่พอฝึกอบรมเสร็จไปแล้ว จริงๆแล้วเราต้องการให้พนักงานเนี่ยเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกอบรมไปสู่การปฏิบัติครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปมอบหมายงาน หรือไปทำ job enlargement ให้เขาไปทำ job enrichment ให้กับเขา หรือให้เขาไปเรียนรู้ ผ่านวิธีการเทคนิคอย่างอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ให้เขาไป shadow งานกับคนอื่น ให้เขาไป ร่วมงานกับหน่วยงานอื่นที่เป็นงานในเชิงการปรับปรุงพัฒนางานนะครับ ในระหว่างทางคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเองก็คงจะต้อง ติดตาม ด้วยการโค้ชงานเขาสักนิดนึง ด้วยการเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็น mentor เขาสักนิดหนึ่งนะครับ ให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นวิธีการพัฒนาแบบที่มันครอบคลุมมากขึ้น ก็จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า บุคลากรจะได้รับการพัฒนาและเกิดการเรียนรู้ที่เรียกว่า learning อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ คราวนี้อยากจะมาคุยกันว่า HR เอง จะต้องทำอะไรสักหลาย ๆ เรื่องดังต่อไปนี้แหละครับ เพื่อให้ คนบุคลากรในองค์กรของเราได้รับการพัฒนาความสามารถที่สูงขึ้นนะครับ อันแรกครับผมว่า HR คงจะต้อง รู้จัก ที่จะสรรหาบรรดาเครื่องมือเทคนิควิธีการอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ บุคลากรระดับบังคับบัญชาเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจ จะฝึกอบรมก็ได้ครับ ให้หัวหน้างานเขารู้จักเทคนิควิธีในการสร้างแรงจูงใจ ในการสร้าง inspiration หรือแรงบันดาลใจให้กับพนักงาน โดยทั่วๆไปก็จะเป็นการสร้างแรงจูงใจ การสร้างแรงบันดาลใจ โดยการพูด โดยการคุย โดยการสื่อสารเนี่ยครับ ส่วน HR เองก็จะทำอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อให้พนักงานมีแรงจูงใจกับการทำงานถูกต้องไหมครับ เช่น การจัดการเรื่องการฝึกอบรมพัฒนา การจัดการเรื่องเส้นทางการเติบโตตามสายอาชีพอย่างเงี้ย มันก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือหลากหลายที่จะต้องทำเพื่อให้พนักงานเกิดแรงจูงใจเกิดความอยากที่จะทำงาน แน่นอนครับ พนักงานที่มีแรงจูงใจในการทำงานเนี่ย เขาจะ มุ่งมั่นทำงานโดยไม่ลดละความพยายาม เขาจะเกิดความรู้สึกที่ดีๆกับองค์กรกับผู้บังคับบัญชา เขาจะพยายามแก้ไขปัญหาข้อติดขัดอะไรต่างๆในหน้าที่การงานของเขาให้ได้ผลดีออกมา ไม่สั่งสมสะสม ทำงานให้มันค้างๆนะครับ หรือว่า เขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคลากร รอบข้างไม่ว่าจะเป็นตัวเพื่อนร่วมงานของเขาหรือเป็นผู้บังคับบัญชาของเขานั่นเองนะครับ HR ก็ต้องทำ ย้ำคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องทำครับ แต่ส่วนหลักแล้วก็คือการที่ HR จะต้องสนับสนุนให้บุคลากรระดับบังคับบัญชาเนี่ย ได้เรียนรู้และฝึกฝน ลงมือทำจริงกับการพูดคุยเพื่อสร้างแรงจูงใจ พูดคุยเพื่อที่จะให้ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องของเขาเนี่ย เขาสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจได้ด้วยตนเองด้วยซ้ำไป อันนี้จะดีที่สุดแล้วนะครับ แรงจูงใจมันมี2ส่วนเนาะคือแรงจูงใจภายในกับแรงจูงใจภายนอกนะครับ ถ้าคนเรามีแรงจูงใจภายในเนี่ย จะดีมากกว่าที่จะให้รางวัลหรือให้สิ่งตอบแทนเพื่อสร้างแรงจูงใจภายนอกให้กับคนนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ในบทบาทหน้าที่ ของผู้บังคับบัญชาที่ต้องไปสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องของเขาเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าจะต้อง รู้จักที่จะเป็น facilitator เนาะรู้จักที่จะต้องเป็นโค้ชนะครับ รู้จักที่จะ สื่อสารพูดคุย โดยการตั้งคำถาม อาจจะมีการ แลกเปลี่ยนมุมมอง ในการสร้าง activity หรือกิจกรรมอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะ ทำให้ พนักงานเนี่ยเกิดการเรียนรู้ไปในแนวทางที่เขาสามารถคิดค้นหรือหา solution ในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง มันก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในการสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้กับตัวเขา พยายามพูดคุย พยายามสื่อสารเพื่อให้พนักงานเนี่ยเห็นคุณค่าของการทำงานของตัวเขา โดยเฉพาะคุณค่าของการทำงานที่มันมีผลต่อเป้าหมายขององค์กร วิธีการหนึ่งที่ เราจะใช้ในการพัฒนาบุคลากรคือนอกเหนือจากการฝึกอบรมไปแล้วนะฮะ เราคงจะต้องรู้จัก ที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า training roadmap หรือจะเรียกว่า development roadmap ก็ได้นะครับ คือ เส้นทางการพัฒนาบุคลากร กล่าวคือการทำให้บุคลากรเนี่ยเขาได้รู้ว่าเมื่อจะเติบโตในอาชีพการงานขององค์กร ไปในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะ เขา จะต้องได้รับการฝึกอบรมและพัฒนาเรื่องอะไร เพื่อเติมเต็มชีวิตการทำงานของเขา แน่นอนครับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมีทักษะมีประสบการณ์อย่างที่เราต้องการเนี่ย มันยาวนานมากนักนะ กว่าที่จะ ฝึกอบรมหรือเรียนรู้เรื่องใดไปแล้วแล้วทักษะมันจะเกิดนะ ดังนั้น ถ้าเรารู้ว่า ตามเส้นทางการเติบโตในอาชีพพนักงานจะต้องใช้เวลามากน้อยเพียงใดเนี่ยในแต่ละช่วงเวลา ถ้าเราจัด หลักสูตรฝึกอบรมหรือทำการพัฒนาเขาโดยวิธีการอย่างอื่นหลังจากการฝึกอบรมไปแล้วเนี่ยก็เท่ากับเราได้สร้าง ทักษะฝีมือให้กับเขาแต่มันต้องร้อยเรียงกันออกมาสักนิดหนึ่งครับว่าในแต่ละห้วงเวลาที่พนักงานเติบโตในอาชีพการงานเนี่ย1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปีผ่านไปเนี่ย เขาจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนา โดยวิธีการอื่นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ วิธีการพัฒนามีหลากหลายมากมายเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ HR และผู้บังคับบัญชาเนี่ยควรอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะต้องดำเนินการแล้วก็คือทำให้พนักงานเนี่ย ได้รับการฝึกอบรมและพัฒนาเพื่อให้เกิดประสบการณ์ตรงกับการทำงานและการมอบหมายงานที่มีคุณค่าให้เขาทำการที่ให้เขาได้ทำงานที่ท้าทายความสามารถของเขา ให้เขาได้ลงมือฝึกปฏิบัติ ในการทำอะไรบางอย่างโดยมีหัวหน้าโดยมีผู้บัญชาเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำใกล้ตัวเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้เกิดประสบการณ์ตรงแล้วก็เกิดความมั่นใจกับการทำงานที่รับมอบหมายนั่นก็เป็นวิธีการพัฒนานะครับ ในวันนี้ครับ HR เองจะต้องเป็นคนที่คิดและลงมือวางแผนการพัฒนาบุคลากรร่วมกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยอย่างจริงจัง โดยเฉพาะในยุคที่เราต้องการคนน้อยแต่ทำงานได้เยอะเราต้องการคนที่เป็น multi skill คือมีทักษะความสามารถอะไรที่หลากหลายในการทำงานเนี่ยเรายิ่งต้องโฟกัสการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น คงจะไม่ไหวต่อไปแล้วครับกับการที่จะ ฝึกอบรมแบบว่า train แล้วนิ่งคือฝึกอบรมไปแล้วก็แล้วแต่หน่วยงานแล้วแต่ คนที่เขารับการฝึกอบรมจะไปใช้กับการทำงานหรือไม่ไม่น่าจะต้องเป็นแบบนั้นอีกต่อไปครับนั่นคือโจทย์ใหญ่อีกโจทย์หนึ่งที่ HR ในองค์กรต่างๆที่ไม่ได้จัดการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบมากนักเนี่ยจะต้องฟันฝ่าจะต้องวางแผนจะต้องดำเนินการภายใต้ความร่วมมือร่วมใจกันของผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานต่างๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ